สามทุ่มสี่ทุ่มมา
อ่าอืม
แซ่บ อือหื อ
อือหือ
ตำแตงแซ่บๆอืม อืมอืม ไก่ ไก่ทอด
แบบชอบ
ร้อนๆเลย
นะฮะ
อืม ไก่ทอดกับตำแตงอืม อืม อืม อันนี้ ค่ะแกงผำไข่ผำ แกงไข่สามชั้น อืมอือแซ่บ อันเนี้ย ตำแตงเด็ดมาก
อืม อืม
อือหือวันนี้มีเสียงเด็กน้อยมากินข้าวด้วยนะคะ
เออ อืมมากินข้าวได้นะ
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ อืม อืม
อ่า
อืม
อืม
ไก่ อืม อืม เจ๊น อืม อร่อยค่ะอร่อยมาก
อร่อยค่ะ
คุยก่อนคุยแกงไข่ผำก่อน อืม แซ่บ บาย